สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการลุยกองข่าวนะคะเราจะพาไปพบกับ ร้านลึกลับคุณผู้ชมแต่ละร้านกว่าจะพาไปได้เนี่ยโอ้โห เหงื่อนี่ตกเลยคุณผู้ชม
ถ้าไม่จองไม่ได้กินจ้ะพามาเห็นครัวของลุงเคนนะคะสมคำร่ำลือจริง
แต่ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่มันก็มีบางคนอ่ะเหมือนอย่างสวยๆอย่างหนูเนี่ย
สวยๆอย่างหนูเนี่ย
เอาจริงๆป่ะเดินไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ยใส่ได้หมดเลยอะค่ะพี่
ตลอดค่ะ ใช่ค่ะเอ้ย
แทบจะไม่มีอนูให้มีที่ว่างบนแป้งเลย
ค่ะ
ร้านแรกที่จะพาไปนะคะคือร้านญี่ปุ่นเป็นร้านที่เชฟชื่อว่าลุงเคนลุงเคนเชฟญี่ปุ่นผู้ลึกลับคนนั้นเขาขายอะไรบ้างและมีเมนูอะไรน่าสนใจลองไปชมกันค่ะ
ทำเมนูอะไรอยู่อะคะลุงเคนไม่ต้องการผู้ช่วยเหรอคะลุงเคน
ไม่ต้องการเกะกะ
เกกะนี่เห็นปะนี่คือลุงเคนจริง
หนีเกะกะอ่ะหนีเกะกะ
เกกะนะ ให้อยู่ข้างนอกอะ
เออบอกอยู่ข้างนอกข้างนอกใครมาก็ให้อยู่ข้างนอกนะ
ไม่มีใครเข้าได้ดูตรงเคนทำกับข้าวไปก่อน ถ้าไม่จองไม่ได้กินจ้ะแล้ววันนี้ลุงเคนจะทำเมนูอะไรให้ทานคะ
ข้าวแกงกะหรี่อุด้งแกงกะหรี่ชีส
ผักโขมอบชีสเนื้อกระเด้า ที่สั่งไว้คือมีหลายอย่างมาก อันนี้อุด้งแกงกะหรี่ทงคัตสึส่วนอันนี้เนื้อกระเดาอันนี้แกงกะหรี่หมูไข่ข้นร้านนี้คือซาบะ หมูทงคัตสึเห็นลุงเคนตอนหั่นหมูนะชิ้นหนาๆเลยคุณเนื้อกระเด้าลิ้น แกงกะหรี่อุด้ง แกงกะหรี่ไข่ข้นทงคัตสึ เหนื่อยไหมจ๊ะวันนี้หลายเมนูเลยจ้ะแล้วมี
โอ้ยเยอะกว่านี้ยังไม่เป็นไรเลย
เนี่ยเหรอทีนี้ใครที่อยากจะแวะมาหาลุงเคนเรียกตรงนี้ว่าอะไรคะเนี่ยเหรอ
อ๋อต้องผ่านเข้ามาจอดรถในวัดแล้วก็เดินมาเลียบริมคลองมาตลอดป้ายร้านก็รู้แล้ว
เนี่ยค่ะวันนี้พามาเห็นครัวของลุงเคนนะคะบอกเลยว่าสมคำร่ำลือจริงๆวันนี้ขอบคุณลุงเคนนะคะ
ครับผม
มันร้อนไหมอะควันออกขนาดนั้นไม่ร้อน
ลุงเคนเชฟญี่ปุ่นผู้ลึกลับนี่ยังลึกลับไม่พอนะคุณผู้ชมร้านต่อไปที่เราจะพาไปเป็นร้านที่ ต้องเข้าไปอยู่หลังป่าช้าแล้วเราก็จะไปนั่งรับประทานก๋วยเตี๋ยวตอนนี้ยังไม่มืดไม่กลัวกลัวตอนมืดนี่แหละคุณผู้ชมลองไปดูบรรยากาศกันค่ะก๋วยเตี๋ยวป่าช้าเฮ้ยเฮ้ย
ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมส่องไฟเข้าไปเนี่ยนะคะก็จะเป็นที่เก็บอัฐินี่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  แล้วร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอยู่ตรงนี้จ้ะ เดินเข้ามาแล้วจ้ะแล้วคนเยอะมากจ้ะ อย่างอย่างทำเลป้าชิดตรงเนี้ยที่ขายนี่คือแบบตรงข้ามที่เก็บ
ไม่ ไม่ไม่อันนี้อันนี้คือคือแม่เขามาจองที่ตั้งแต่สมัยก่อนนู้นแต่มันยังไม่มีกำแพงเยอะๆขนาดนี้
ค่ะ
มันมีแต่เตี้ยๆนิดๆเอง
ป้าชิดอย่างที่มาที่ร้านอย่างเงี้ยมีคนกลัวบ้างไหมคะ
แต่ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่มันก็มีบางคนอ่ะเหมือนอย่างสวยๆอย่างหนูเนี่ย
สวยๆอย่างหนูเนี่ย
เขาก็เห็นว่าอ๋อป่าช้าเลยเนี่ยป้าชิดอย่างงู้นอย่างนี้แต่เขากลับไปเขาไม่สบายเขาปวดเมื่อยเนื้อตัวอะไรเขาอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เสร็จแล้วเขาบอกว่าเนี่ยมีมีแฝงมานะแบบไม่ได้มาคนเดียว
อ๋อคือมีคนตามกลับบ้านไปด้วย
พูดแล้วขนลุกจริงมันเป็นเรื่องจริงนะลูกจริงๆเลย
แล้วป้าชิดเราตอนเนี้ยนะ
อ่ะ
มันดึกดื่นแล้วนะ
อ๋อไม่เป็นไรโอ้โหป้าชิดอยู่นี่มาตั้งแต่เด็กแล้ว
แสดงว่าอยู่จนชินมากมีเมนูอะไรบ้างคะที่ร้านเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวน่องไก่เนื้อน่องไก่หมูน่องตีนอะไรพวกนี้มีหมดอ่ะ
ป้าชีขายวันนี้ไหนๆมาแล้วก็อยากจะชิม
ทำเองไหม
ทำเองได้เหรอ
ได้สิทำไมไม่ได้อ่ะได้โอ้ย ก็ตักขึ้นมาแล้ว นั่นแหละ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกคุณขามีทั้งลูกชิ้นนะคะแล้วก็มีเนื้อสดเนื้อเปื่อยมีตับด้วยไม่ต้องปรุงก็รสชาติกลมกล่อมมาก เนื้อเปื่อยนี่คือดีมาก ป้าชีหาทานแบบนี้เท่าไหร่อ่ะแบบของหนูอ่ะ
สามสิบ
อันนี้สามสิบอะคะ แวะมาหาป้าชิดได้นะคะมีทั้งหมูเนื้อไก่นะคะเป็นอีกหนึ่งร้านที่แบบว่าวิวเนี่ยบอกเลยว่า
เยี่ยมเลย
ไม่ร้อนมีแต่ความ
บรรยากาศดี
บรรยากาศดี
อะไรดีลูก
อ่ะลูกค้ามาค่ะป้าชิดขอบคุณนะคะ
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวให้ทำออเดอร์กัน
ก๋วยเตี๋ยวป่าช้าใครว่าน่ากลัวคุณผู้ชมถึงจะเป็นร้านลับๆแต่ก็น่ารับประทานมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมร้านสุดท้ายที่จะพาไปทานเป็นร้านลึกลับเช่นเดียวกันกว่าจะเดินเข้าไปถึงร้านเนี่ยเล่นเอาเหนื่อยน่าดูค่ะแต่ว่าได้ทานแล้วรับรองว่าติดใจแน่นอนสำหรับพิซซ่าฮาลาลปีนังค่ะ
เอาจริงๆป่ะเดินไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ยบ้านปีนัง Riverside and Cafe ที่เนี่ยแหละ
คือจริงแล้วมันเป็นบ้านแต่ว่าเรามา renovate ออกมาให้เป็นร้านด้วยมาทานอาหารในบ้านนะมานั่งพักผ่อนในกินลมชมวิวได้รับการตอบรับอย่างมากมายยังไงก็ขอบคุณทุกท่านอย่างมากเลย บรรยากาศได้วิวได้เรามีกิจกรรมทางน้ำพร้อมทั้งอาหารที่เราตั้งใจที่จะมอบให้ทุกท่านวันนี้มีหลายอย่างอยู่ด้วยมีทั้งข้าวเกรียบปากหม้อทำกันสดๆนะฮะข้าวซอยไก่ขนมจีนน้ำยาปูที่ตักมาปูล้วนๆ
นี่ทำสดๆเลย
ทำสดๆเลย
แล้วนอกจากเราเห็นข้าวเกรียบปากหม้อแบบนี้แล้วนะคะก็ยังมีพิซซ่า
พิซซ่าเดี๋ยวเราไปดู
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำพิซซ่าแบบง่ายๆให้ดูกันนะคะจะเป็นหน้า
ค่ะ
chicken duo ส่วนผสมก็คือจะมาจากไก่ทั้งหมดมันมีแป้งอยู่สองอย่างนะคะเป็นแป้งบางกรอบแป้งแบบหนานุ่มเนยจะใช้เนยสด
มีส่วนผสมลับอะไรไหมคะพี่แอน
ซอสมะเขือเทศเนี่ยค่ะผัดกับเครื่องเทศ
ค่ะ
พวกออริกาโน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะเราโรยชีสก่อนเลย
ใส่ได้หมดเลยเหรอะคะพี่แอน
ใช่ค่ะ
ว้าว มาแล้วค่ะคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วสำหรับพิซซ่าของเรานะคะ โอ้ย หนานุ่มก็แน่นอยู่นะคะพี่แอนแทบจะไม่มีอนูให้มีที่ว่างบนแป้งเลย ไม่ต้องปรุงเลยค่ะพี่พงษ์ หนานุ่มจะได้ feel แบบนึงค่ะเครื่องแน่นเครื่องแน่น คุณผู้ชมค่ะวันนี้ได้มาชิมพิซซ่า homemade แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายเมนูนะคะเดี๋ยวให้พี่พงษ์ฝากดีกว่าว่าใครอยากจะเดินทางมาที่นี่ให้ย้ำชื่อสถานที่แล้วก็ที่ตั้งนิดนึงค่ะพี่พงษ์ค่ะ
ครับผม ตำบลท่าอิฐอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะทุกท่านเลยครับ
ค่ะนั่งทานพิซซ่าริมน้ำนะคะวันนี้ขอบคุณพี่พงษ์และพี่แอนมากๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ครับผมครับครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ะ ชมลุยกองข่าวทาง True โฟร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะอย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วยคุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลือทุกที่เลยจ้า